สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ นี่อยากจะบอกบอกเรื่องการศรัทธา ความศรัทธา หรือว่าความเชื่อของคนนะครับ ซึ่งมันดีดีต่อชีวิตนะครับ จะบอกว่าให้ศรัทธาในการที่เรากระทำศรัทธาในสิ่งที่เรากำลังจะกระทำและศรัทธาในสิ่งที่เราได้กระทำลงไปแล้ว แล้วเราหวังเราเชื่อว่าเราอยากจะได้อันนี้ ก็ขอให้ทุกคนจงศรัทธา เช่นในการสอบ ในการทำธุรกิจ ในการทำในเรื่องไหนก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่ดีๆครับ จงทำมัน แล้วก็จงศรัทธากับมันให้ให้มันเป็นความเชื่อความเชื่อนึงว่าเราต้องทำได้เราต้องมีความสุขกับมัน แล้วสิ่งนั้นอ่ะจะพาให้เราชีวิตของเราอ่ะดีขึ้น เหมือนไอเนนะครับไอเนก็ฮับเหมาปูตัวนอนปูพื้นเนาะฮับเหมาบล็อกตัวนอนปูพื้นนะครับไอเนก็เชื่อว่าสินค้าของไอเนี่ยดีนะครับ แล้วก็การที่ไอเนได้ไปได้ฮับเหมาปูเนี่ยไอเนก็คิดว่าไอเนเนี่ยทำได้ดีมาก และทำได้ดีแบบแป๊ไข ช่างของไอเนลูกน้องไอเนเนี่ยทำได้ดีแบบแป๊ไขแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนเชื่อมั่นอย่างอี้แล้วก็เวลาไอเนเข้าไปพอหน้างานที่ไหนไอเนก็เชื่อมั่นกับตัวเก่ามาตลอดว่าถ้าต้องทำงานเนี่ยให้สำเร็จให้ส่งงานให้ได้ แล้วก็มีลูกค้าติดต่อมานะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่ลงไปหลายๆคลิปนะครับ ว่า อืมเรามีตัวอย่างก็พอเรามีการรีวิวให้หันนะครับ ว่าเราทำงานแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ฝากทุกคนครับ ในเรื่องการศรัทธาเนี่ยให้ทุกคนศรัทธาไปเลยไอ้นี่ก็ศรัทธาในตัวเก่า อยากให้ทุกคนศรัทธาในตัวเก่านะครับ แล้วสิ่งที่ทุกคนศรัทธามันจะย้อนคืนมาเอง แม้มันจะสำเร็จบ่สำเร็จก็ตาม ในสิ่งที่มันสำเร็จเนี่ย มันจะคือมันจะเป็นจุดที่ดีของชีวิตเราและในสิ่งที่มันบ่สำเร็จเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน แต่มันคือประสบการณ์ที่เราจะได้มาที่จะเดินกับโลกใบเนี่ยไปได้ต่อไปในอนาคตต่างหน้า ขอให้ทุกคนจงสู้ๆและก็ศรัทธาในสิ่งที่เราทำครับ ขอบคุณครับ